เอาไงดีคะ กลุ่มเพื่อนรักทักแล้ว เพจแตงโมนิดา แฉแชทลับ ลบซะ แล้วเอา ห้าแสนไปใช้ ปล่อยของออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับ เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong ที่โพสต์ถึงเรื่องราวของคนบนเรือ และมีการปล่อยภาพบนเรือที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปของกระติกยืนหันหน้าออกจากตัวเรือ บริเวณหัวเรือด้วยท่าทางโบกไม้โบกมือ หรือจะเป็นภาพเซลฟี่ของแตงโมและกลุ่มเพื่อน กระติกปอและแซน ต่อจากนั้นก็ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอและคลิปเสียงต่างๆในคืนวันเกิดเหตุ ล่าสุดค่ะ เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong ได้โพสต์ภาพ ซึ่งเป็นบทสนทนาที่คุยกันในข้อความ โดยมีข้อความสนทนาว่า มีคนหนึ่งพูดว่า ถ้ายังไม่ลบระวังชีวิตคุณจะถึงจุดจบนะครับ หวังดี ส่วนอีกคนก็ตอบว่า คุณคิดว่าเงินสามารถปิดคดีหรือความเร็วของพวกคุณได้หรือคะ ฉันรู้นะว่าคุณเป็นใคร และอีกคนก็ตอบว่า ผมเป็นใครไม่สำคัญ คุณเลือกเอาระหว่างมีชีวิตรอด และไปใช้เงิน ห้าแสนสบายๆ หรือจะอดตายและไปคุยกับอีโมโลกหน้า ซึ่งก็ได้มีการตอบกลับไปว่า คุณรู้จักฉันเหรอคะ ฉันชื่อไร อยู่ที่ไหน เราจับ ไอ พี คุณแล้วค่ะ เรารู้ว่าคุณคือใคร คุณปอปาจุด แล้วก็มีการตอบกลับต่อมาว่า มึงจะได้ตายก่อนที่มึงจะเอ่ยปากออกมา มึงจะรู้ว่ามึงเล่นอยู่กับใคร และต่อมาก็ได้มีการเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ข้างล่างโพสต์นี้อีกว่า แฮชแท็ก เงินซื้อเราไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้า สามสิบ ล้านเท่าจะให้แม่ ค่อยมาคุยกันอีกที หยอกหยอกสำหรับแชทสนทนาดังกล่าวนี้ก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ